ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนพ่อสร้างลูกเสริมเติมฐานต่อยอดขยายใหญ่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะ <laughs> จะบอกให้สหกรณ์เด่นเพราะการจัดการดี
สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ จะกี่
สหกรณ์นี้คือสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดลองฟังน้ำเสียงความรู้สึกนึกคิดของเขามงคลชัยทงก๊กทายาทรุ่นแรกของกำนันอำนวยทงก๊กผู้จะรับไม้บริหารต่อจากผู้เป็นพ่อ
หากวันข้างหน้าถึงรุ่นเราเราจะนำสิ่งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่พ่อได้วางไว้ไหมครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องมีความคิดเดินตามรอยพ่อเราที่พ่อเราเคยสอนไว้ต้องยึดสมาชิกองค์กรพนักงานให้ไปด้วยกันได้อยู่กันแบบพี่แบบน้องต้องสร้างมูลค่าเพิ่มหารายได้เข้าองค์กรเราเพื่อมาเลี้ยงสมาชิกพนักงานแล้วก็องค์กรของเราเพื่อเติบโตไปวันข้างหน้าหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาพัฒนาองค์กรเราให้องค์กรเรายั่งยั่งยืนและพัฒนาต่อไปครับผม
ขอเอาใจช่วยให้ทุกอย่างเดินไปได้สวยและสง่างามขอรับ
ในตัวของสหกรณ์เองเนี่ยเราซื้อวัตถุดิบเข้ามาเราขายผลิตภัณฑ์ออกไปปีปีหนึ่งเนี่ย มันมีเม็ดเงินหมุนเวียนในหมู่สมาชิกเนี่ยเป็นพันล้านไหมครับ
เป็นพันล้านครับเราก็ต้องหารายได้เสริมเข้ามาอีกครับเพราะเราก็ต้องมีเจ้าหนี้การค้ามีการลงทุนยึดกำไรเป็นตัวตั้งครับผม
ดินแดนแห่งบ้านป่านาดอนแห่งนี้นะครับแบรนด์สินค้าเครื่องดื่มดังระดับโลกยังมาให้เราผลิตอ่ะเห็นไหม
ครับ
ใครจะคิด แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ครับผม
นะด้วยฝีมือของผู้บริหาร
ใช่ครับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนครับ
อ่า
อ่าทีมงานทุกคนด้วยครับผม
นะครับนี่คือสิ่งซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อน
ใช่ครับผม
แต่ณวันนี้นะฮะ ชายแดนแห่งนี้เป็น ชายแดนด่านเงินด่านทอง
ใช่ครับผม
บางที เศรษฐีเมืองกรุงยังมาขอกู้เงินคนชายแดน
ใช่ครับผม
รุ่นหนึ่งรับแล้วว่าจะสานต่อจากพ่อทำสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าความคิดและจิตใจที่มุ่งมั่นเท่านั้นจึงจะพาองค์กรดีนี้ให้ก้าวหน้าสืบไปได้ขอรับ
แม่นบอ
ใช่เลย
สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น ยิ่งดูยิ่งเด่นและมองเห็นคุณค่า เขาเติบเขาโต และตั้งได้งามสง่าไม่หยุดแค่นี้หรอกนาเขาจะนำพาไปสู่สถาบัน ข่าวดีๆกับพี่คำรณชี้ให้ทุกคนเห็นว่าสร้างไว้ดีถ้าส่งต่อได้ดีมีแต่อยู่รอดปลอดภัยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดนะ <laughs> จะบอกให้สระแก้ว
ไม่หยุดแค่นี้หรอกนาเขาจะนำพาไปสู่สถาบัน